9 พฤษภาคม 2566 เวลา 15 นาฬิกานะคะพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามพร้อมด้วยตำรวจกองปราบร่วมกันแถลงผลจับกุมพระลูกวัดวัดป่าคีรีธรรมจังหวัดนครราชสีมาและฆราวาสร่วมกระทำผิดยักยอกเงินวัดเพิ่มเติมจำนวน 6 คน ประกอบด้วยนายบุญส่งหรือพระบุญส่ง นายบัณฑิตหรือพระบัณฑิต นายณัฐพัฒน์หรือพระณัฐพัฒน์นายบุญเหลือหรือพระบุญเหลือ นายธนกฤษหรือพระธนกฤษและนายบุญยศักดิ์คนขับรถตามหมายจับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบ 9 พฤษภาคม 2566 ฐานความผิดเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ไปเป็นของตนเองโดยทุจริต เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และร่วมกันรับของโจร พร้อมของกลางเงินสดรวม 76,021,813 บาท ทองคำรูปพรรณ 920 รายการ น้ำหนักประมาณ 100 บาท มูลค่าประมาณ 2,800,000 บาท ทองคำแท่ง 46 รายการ น้ำหนักประมาณ 500 บาท มูลค่าประมาณ 16 ล้านบาท ทองคำแผ่น 540 รายการ น้ำหนักประมาณ 100 บาท มูลค่าประมาณ 3,200,000 บาท สมุดบัญชีจำนวน 30 เล่ม หนังสือเดินทางจำนวน 3 เล่ม รถยนต์ตู้จำนวน 1 คัน โทรศัพท์มือถือจำนวน 11 เครื่อง รวมมูลค่าของกลางทั้งหมดเกือบ 100 ล้านบาทพลตำรวจตรีกล่าวว่าภายหลังการจับกุมตัวนายคมหรืออดีตพระอาจารย์คมอภิวโรอายุ 39 ปี นายวุฒิมาหรืออดีตพระหมอเถาหมออายุ 38 ปี และนางสาวสุธาทิพย์อายุ 35 ปี ในฐานร่วมกันยักยอกเงินวัดป่าคีรีธรรมไปจำนวน 180 ล้านกว่าบาท เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ตำรวจกองปราบปรามยังคงเร่งขยายผลต่อเนื่อง จนทราบข้อมูลสำคัญจากการสอบปากคำนายวุฒิมา ว่าเคยนำเงินของวัดจำนวน 9 ล้านไปซื้อทองคำตามคำสั่งพระอาจารย์คมมาเก็บรักษาไว้ในตู้เซฟภายในกุฏิทำให้เช้าของวันที่ 7 พฤษภาคม ตำรวจกองปราบจึงเร่งนำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ไม่พบทรัพย์สินต่างๆตามคำให้การของนายวุฒิมาหลังกรณีดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงเร่งหาเบาะแสจนทราบว่าก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบได้มีพระลูกวัดจำนวน 5 รูปและฆราวาส 1 คน ซึ่งเป็นคนขับรถของพระอาจารย์คม ช่วยกันขนย้ายทองคำแท่งและเงินสดทรัพย์สินต่างๆใส่รถตู้แล้วนำไปจอดไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งห่างจากวัดประมาณ 10 กิโลเมตรเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามนำกลับคืนมาพันตำรวจเอกวิวัฒน์กล่าวด้วยว่าจากแนวทางการสืบสวนยังพบว่าก่อนที่อดีตพระอาจารย์คมและอดีตพระอาจารย์หมอและนางสาวจุฑาทิพย์จะถูกจับกุมนั้นได้สั่งการให้ผู้ต้องหาทั้ง 6 รายช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินออกไปจากกุฏิของตนให้หมดแล้วนำไปซุกซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆภายในวัดอีกทั้งในช่วงที่ขณะถูกคุมตัวอดีตพระอาจารย์คมยังได้ออกอุบายขอยืมโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่อ้างว่าขอติดต่อญาติให้นำยารักษาโรคประจำตัวมาให้ก่อนจะแอบใช้โทรศัพท์มาสั่งการให้กลุ่มขบวนการนี้ช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินทั้งหมดออกไปจากวัดซึ่งมีทรัพย์สินบางส่วนไม่สามารถขนย้ายได้ทันจึงนำไปฝังไว้ที่ภูเขาด้านหลังวัด ตำรวจกองปราบจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับนำมาสู่การจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 6 รายในวันนี้ ขณะที่ทรัพย์สินวัดจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดนำกลับคืนมาได้จำนวนกว่า 280 ล้านบาท ด้านพันตำรวจโทสุริยศักดิ์กล่าวว่าสำหรับวัดแห่งนี้เดิมทีมีพระ 22 รูป ถูกจับกุมและสึกไปแล้ว 9 รูป ส่วนผู้ร่วมขบวนการจากพยานหลักฐาน เชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นพระลูกวัดที่อยู่ภายใต้การควบคุมสั่งการได้ หรือพระลูกวัดที่สนิทและไว้ใจ ซึ่งขณะนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ถูกจับกุมตัวหมดแล้ว ส่วนทรัพย์สินของวัดที่ถูกยักยอกไปยังเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลติดตามกลับคืนมา